สวัสดีค่ะ หนูต้นข้าวเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาลองเล่นแอปเปลี่ยนหน้าในมือถือกันนะคะไปไปกันเลย เดี๋ยวเรามาลองเล่นกับน้องเมย์เป็นคนแรกเลยนะคะ น้องเมย์เร็ว จู baby บูบายบีบูบาย
โอ้ยทำไมหนูฟันเหลืองจังเลย
เอ้ยทำไมพี่มีหนวดวะเอ้ย เฮ้
เฮ้ยแต่หน้าหนูกับหน้าพี่ข้าวหน้าหนูอะเห็นไหมเหมือนเหมือนหน้าหนูจริงๆอะ
ย อืมพี่ก็เหมือนหน้าพี่อะ
หน้าพี่ เออ
เลิฟซีนะคะ
อะไรอ่ะ จะเอาตื้อตื้อละจะเอาตื้อตื้อละจะเอาตื้อตื้อละจะเอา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 ตื้อตื้อละจะเอาตื้อตื้อละจะเอาตื้อตื้อละจะเอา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 ลืดลืด
ต่อไปตาเจเจนะคะ ดูดิเขาโกนหัวมา โกนหัวมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ดูเหมือนสลับร่างกันเลยอะ ดูดิสวยเลยอะเจเจ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกับซีกันนะคะ ซี เป็นไปได้ ซีลองแรปให้ฟังหน่อยสิ
โจโจจะเอาตืดตืดอ่ะโจโจจะเอาตืดตืดอ่ะโจโจเอาตืดตืดจะเอาตืดเออเหนื่อย
ต่อไปตาน้องบอลนะคะบอลเร็ว ดูดิ พี่ข้าวไม่มีคิ้ว พี่ข้าวเดี๋ยวลองยิ้มดิ พี่ข้าวฟันเหรอ ต่อไปตาทิวนะคะ ทิว อี แหม
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
โอ้ อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อโอ๊ยอ๋อ อ๋อ อ๋อเจ็บ อ๋อเจ็บ ต่อไปตาเจมพัทยานะคะ เหมือนแม่ชีเลย
เหมือนแม่ชีเลย คุยโกนหัวมา ข้าวเหมือนสับประหลาด
ต่อไปตาเจมตีนะคะเจมตี
สวัสดีค่ะสวยไหมคะสวยไหมคะ ขอร้องก็ไม่ขอร้องร้อง
เป็นไงบ้างกับแอปเปลี่ยนหน้าของพวกเรา ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ คราวหน้าเราจะเอาอะไรมาเล่นกันอีก ก็อย่าลืมติดตามดูกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับเพื่อนๆที่ดูเฮฮาทีวีทางมือถืออย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ